วันนี้แหละผมยึดอำนาจทุกอย่างอยู่ในมือ
ก็จะเป็นกันพลาซีรีส์ต่างๆ ไล่ไปตั้งแต่ S D N T Grade High Grade Real Grade Master Grade Perfect Grade กันเลย พอใส่กรอบปุ๊บ ไอ้ที่เป็นสีทองก็จะแซมๆลงมาตามจุดต่างๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้ Hobby Gang อยู่กับพี่ติ๊ดติ๊ดกันพา
ติดกันพลา
วันนี้แหละผมยึดอำนาจทุกอย่างอยู่ในมือ
ตอนนี้เราอยู่กันที่งาน Hobby Exhibition นะฮะ ที่ชั้น 5 สยามพารากอนนะครับผม ก็จะเป็นงานที่เปิดตัว The Wish for Mercury นะฮะ เดี๋ยวเขาจะมี Master Grade EX Strike Freedom Gundam ให้ดูกันที่งานนี้ครั้งแรกด้วยครับผม มาเดี๋ยวเริ่มที่ฝั่งขวามือของเรากันก่อนเลยดีกว่าไป
มาครับ
ก็จะเป็นกันพลาซีรีส์ต่างๆ ไล่ไปตั้งแต่ S D N T Grade High Grade Real Grade Master Grade Perfect Grade กันเลย ก็จะอยู่กันที่บูธด้านหน้านี้เลยก่อนที่เราจะเข้างาน
ของพี่ติ๊ดนี่เล็งอะไรไว้หรือยังครับวันนี้
ต่อหมดแล้ว
ต่อหมดแล้วนะฮะ
ตามไปดูที่คลิปของ Channel ติดกันพาได้นะฮะ มาที่ตรงนี้นะฮะ มันก็จะเป็นซุ้มที่เป็นหุ่นซีรีส์ต่างๆนะครับ ก็ไล่สเกลเหมือนเดิมนะต้องมีตั้งแต่ SD Master Grade High Grade ไปจนถึง Perfect Grade เหมือนเดิมนะฮะ มี Real Grade ด้วย ทางนี้จะเป็นตู้ของ Pac-Man
นี่ใครทันแพ็กแมนนี่ อายุไม่น้อยนะจ๊ะ
ตรงนี้เป็น Star Wars Star Wars มีเยอะมาก ก็จะมีตั้งแต่ character นะครับ แล้วก็ตัวยาน รวมถึง Millennium Falcon ที่เป็น Perfect Grade ก็มี ผมไม่แน่ใจมัน Perfect Grade หรือเปล่า แต่สเกลมันใหญ่มาก ตอนนี้ก็เลยทะลุ100 ล้านไปแล้วสำหรับ One Piece Film Red Collection Grand Ship Collection ก็จะมีตั้งแต่เรือ Going Merry เลยไล่มาของทุกคนไล่มาจนถึงปัจจุบันเลยโปเกมอนนะฮะ มีทั้งอีวุยแล้วก็คิงคอยใช่ไหม
คอยคิง
คอย
คอยคิงเขาเป็นกระดอสไอ้คิงคอย
คิงคอย
เนี่ยใครจะรู้ล่ะว่าไอ้ปลาหน้าตาแบบเนี้ย มันจะโตมาเป็นไอ้ตัวเนี้ย
30 Minute Mission แล้วก็ Full Mechanic นะครับ ก็จะมาจากในซีรีส์ของเคียวไคเซนคินะฮะ
นี่ผมไม่ได้ตามนะอันนี้
อันนี้จะเป็น Full Mechanic แบบตัวนี้น่าจะ1:48อันนั้นเป็น 72ต้องเรียก Here.Em มาเลยเอ็มมาเต็มที่
ไหนครับพี่เอ็มครับยังไงครับครับ
สวัสดีครับเอ็มจากช่อง Here.Em นะครับในเรื่องจะเป็นผู้หญิงที่ชอบ งานปั้นเป็นกุลสตรีนิดๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าคมดาบเรียกอะไร
อ๋อ
ฝีมือดาบ
เพลงดาบฝีมือดาบอันดับหนึ่งเลยครับ
โกดิมาร์กับกาโอไกก้า
ถามว่าดีไหมมันดีครับแต่อย่าประกอบรวมกันเพราะว่าคือไอตัวโกลดี้มาร์กอะครับพอมาประกอบรวมกับที่แขนแล้วอะ
ครับ
รับน้ำหนักไม่ค่อยไม่ได้เลยครับถึงแม้จะมีฐานมีอะไรมาให้อะครับแต่คือ
มันใหญ่อย่างนี้เลยใช่ไหม
เนี่ยเห็นป่ะครับขนาด stand ที่เขาให้มามันค้ำไม่ค่อยอยู่จริงๆครับใช่
เดี๋ยวนะอ๋อ เขาก็จะบอกว่า
พี่เม้งเพิ่งมาซื้อตัวนี้ไป
ตัวที่มันต้องของพี่เม้งอ่ะไม่ได้ยืนอย่างนี้หรอกหัวนอนของมันอยู่กับคนที่ไม่ควรเป็นเจ้าของนั่นอย่างนั้นแหละครับ
Demon Slayer ฮะดาบพิฆาตอสูรทันจิโร่กับเรนโงคุ
ขายโดนัท
เคซิโร่เงินคุ
อีวานเกเลียนนะฮะนี่
นี่
แล้วก็โชริวอาสึกะแรงเลอยู่ตรงกลางพวกนี้ต่อมาแล้วตัวของอีวาเนี่ย
นี่กัน ผม
collab กับผลิตภัณฑ์หลายผลิตภัณฑ์มากเนื่องจากตัวสีดีกว่าสีของตัวเอกเนี่ยมันดูเป็นมีเอกลักษณ์ที่ก็คือทั้งหมดณปัจจุบันที่ออกมาเลยต่อไปฝั่งโน้นเลย
ครับ
ดิจิมอนต้องให้ Here.Em เลยเพราะว่าผมจะต่อแค่ไม่กี่ตัวเอง
ล่าสุดคืออันนี้ครับอัลฟามอนเป็น Royal Knight อันนี้สามตัวนี้เป็นพวกนี้
ตัวนี้ล่าสุดนะอ่าฮะ
Royal Knight หมดเลย
นี่มัน
ก็ครบแล้วใช่ไหม
ใช่ ยังครับ Royal
ขาดอีกตัวหนึ่ง
ยัง Royal Knight มี9ตัวถ้าจำไม่ผิดที่เขาทำออกมาจะเน้นเป็นตัว
อ๋อ
Royal Knight
เนี่ยมันจะมีตัวข้างหลังที่เป็นรูปด้วยเนี่ยที่เขาไม่ได้มาโชว์จะมาแค่รูป
แต่ อันนั้นเป็น Figure-rise Standard ธรรมดาครับ
ข้างหลังผมจะคุ้นหน้าคุ้นตาหน่อยยัง
ใช่นี่ถ้าเป็นอย่างพวกนี้จะเป็น Figure-rise Standard ธรรมดาคือจะเป็นดีไซน์เดียวกับในอนิเมะเลยแต่ถ้าเป็นตัวถ้ามี Amplify ขึ้นมาก็จะเป็นพวกนี้ที่แบบจะ redesign ใหม่
ภาคไหนเป็นภาคที่พี่ชอบที่สุด
ภาคไหนชอบที่สุด
ภาคไทยช่องเก้าการ์ตูนครับ
เฮ้ยภาค Zero One ครับเพราะภาคแรกเลยเพราะมันเป็นภาคที่แบบโตมาด้วยกันล่าสุดจำได้ว่าตอนหนังลงเข้าไปดูนี่คือแบบ
อย่าบอกร้องไห้นะครับ
ใช่ครับตอนเพลงขึ้นนี่คือน้ำตาแทบไหลเลย
พี่ครับ พวกเดียวกันเลยครับ
ไม่พูดเรื่องนี้ได้ไหมเดี๋ยวมันจะตึงไปอ่ะ
ตัวนี้ก็ เรียกว่าอะไรดีไม่มีอะไรใหม่คือเพิ่มจุดขยับให้มันมีความ smooth มากขึ้นในการทำท่าพลังขึ้นเต่า
คือให้เขาไม่ต้องยืนทื่ออีกต่อไป
เขาจะเพิ่มจุดข้อต่อของข้อศอกให้มันดูทำท่า
ให้มันธรรมชาติขึ้น
ใช่ให้มันดีมากกว่าเดิมมาทำใหม่แล้วมันน่าจะตามมาอีกหลายตัวเพราะว่ามันเป็นเหมือนพื้นฐานของโกคูเนาะแล้วมันจะมีหัวสีอื่นๆตามมา
ครับผม เดี๋ยวมันก็จะมีสยาสองสยาสามมีอะไรอีก
ใช่ใช่ใช่อันนี้เป็นอีกลายหนึ่งนะฮะ Figure-rise Standard ที่เป็นแนวอุลตร้าแมนเฮ้ยพี่ว่าพี่น่าต่อครบยกเว้นทาโร่พี่ยังไม่เคยต่อ
ต้องให้ความ
อันนี้ทาโร่ อันนี้เซเว่นป่ะฮะ
ภาพความทรงจำคือ
ใช่ไม่
ใช่เห
Eight
เอ็ด
รอไม่ใช่
ครับ
เซเว่นอยู่นี่เซเว่นอยู่นี่เซ
เซเว่นน่าจะนี่ปะ
เซเว่นใช้ดาบ
เว่นอยู่นี่
นี่ปะดาบปะ
เซเว่นใช้ดาบใช้ดาบ
อ๋อเซเว่นใช้ดาบ
นี่เซเว่นนี่เซเว่น
คาเมนไรเดอร์โปรเจกต์น่าจะยุคเฮเซ
เฮเซไรเดอร์ถึงนีโอฮีเซครับ
ซึ่งเขาจะมีเรียงลำดับ มาถึง20ตัว
อันนี้เดี๋ยวผมอยากจะรู้ว่ามีตัวโปรดของพี่ติ๊ดกับพี่เอ็มตัวไหนครับ
นี่เลยไฟ ทาคุมิ
ทาคุมิที่ขับ AE86 ป่ะพี่
ใช่ฮะไม่ใช่สิ โอ้มันเท่มากเลยละตอนนั้นที่ใช้โทรศัพท์ปลิกปลิกปลิก stand by complete โอ้โหมันโคตรเท่อะ
นี่
ถ้าตัวที่ชอบที่สุดเหรอ ต้องตัวนี้เลยพี่เทพเทนโด
เทพเทนโด
แล้วคุณย่าบอกว่าไงบ้าง
คุณย่าเคยบอกไว้
คุณย่าบอกไว้แบบนี้ คุณย่าพูดไว้แบบนี้ คุณย่าพูดเอาไว้ คุณย่า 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 คุณย่า
ไม่คือที่ผมชอบอะหลักๆแล้วคือพระเอกทำอาหารเก่งผมชอบทำอาหารก็เลยได้เขาเป็นไอดอล
อ๋อ ตัวโปรดผมเลยคูกะ
กะต้องบอกว่าเวอร์ชันไหน
เวอร์ชันคนอายุ
เอา
เวอร์ชันนี้
ไม่เอาวันนั้นไม่อยากทำวันนั้น
เวอร์ชันนี้ตรงนี้ก็จะเป็นตู้โชว์ SD SD World ต่างๆนะฮะ อันนี้ กลุ่มบอยแบนด์
แล้วก็จะมีอยู่ตัวหนึ่งที่ว่าเขาจะเป็นปืนกลน่ะ เบอร์ 43
Heavy Arm
สอง
อ๋อ
อาร์ม
ใช่ Heavy Arm แต่ตอนนั้นจะเป็นสีเทาๆน้ำเงินน้ำเงินใช่ไหมใน
นี่ ใช่
movie อันนี้เป็นสีแดง
ผมก็ชอบอยู่ตัวเดียวเลยด้วยความที่แบบเขาเป็นคนเอเชีย
ใช่อุ้ยสมัยก่อนเท่มือมังกรนี่โคตรเท่เลยแบบยืดได้โหคน
เท่มาก นี่ผมไปโรงเรียนนะพี่อยู่กับเพื่อนผมทำอย่างนี้เลย
สมัยนั้นมันน่าจะไอทีวีมั้ง
ช่อง 9 พี่
ทีวีช่องเก้าต้องตื่นมาดูกันตอนเช้าไง7 โมง 8 โมงตื่นมารอดูหน้าทีวีเป็นความทรงจำของยุค
ใช่ มัน มาก
90 ดีกว่าว่าเด็กทุกคนต้องตื่นเช้ามาเสาร์อาทิตย์มารอดูช่องเก้าการ์ตูน
เพื่อมันนะ
เดี๋ยวเราตามไปดูไฮไลท์
ไอ
ติดไปแล้วจ้า
ของงานวันนี้กันเลยดีกว่าสำหรับงานวันนี้นะครับก็คือ Master Grade Extreme MGEX Strike Freedom Gundam ซึ่งจะมาวันที่ 19 พฤศจิกายน
พี่ติ๊บพียังครับ
ไม่ได้ pre แต่มีให้ดูแน่นอนนะฮะ
ไปดูนะติ๊กกันพานะ
มีให้ดูแน่นอนโครงในที่เขาต่อไว้ให้ซึ่งจะมีเฉดสีทองนะฮะ3เฉดจริงๆมันจะเป็นทองทองแดงแล้วก็เป็นทองเทียนพรรษาตามที่หลายๆคนเล่า
มันตีตัวเดียวกันไหมครับ
ตัวเดียวกันครับก็คือนี่เป็นโครงไงพอใส่กรอบปุ๊บไอ้ที่เป็นสีทองก็จะแซมๆลงมาตามจุดต่างๆปีกที่เป็นทองเนี่ยเขาก็จะเปิดปีกตรงนี้ ด้านหลังก็เป็นดรากูล8อัน นี่อย่างเท่แล้วก็ไฮไลท์อีกอันนึงนะครับ
นี่ ไหนครับพี่ติ๊กครับ
The Wish for Mercury เป็นซีรีส์ใหม่ หุ่นตัวเอกจะอยู่ข้างบนนี่หุ่นตัวเอกอยู่ข้างบนนะฮะ แล้วก็หุ่นหลายๆตัวในซีรีส์นี้มารอแล้วตัวนี้ออกมาแล้วคือแบ็กกิวบิลแล้วก็ลูฟิสนะฮะ
อ๋อ
ที่หลายๆคนน่าจะชอบก็จะเป็นตัว SDEX ก็ไล่ไปเลยจนถึงเดือน3ปีหน้าของมันจะไล่ไปเรื่อยๆแล้วก็ตอนที่ศูนย์
ครับ อ่า
มีให้ดูแล้วไปดูตอนที่ศูนย์กันได้ที่ของ
กันดั้มอินโฟ
กันดั้มอินโฟ
มีซับไทยให้แล้ว
มีซับไทยด้วย
ถ้าจะซื้อได้เลยหรือยังครับ
มี
มีอันนี้มีแล้วมีแล้ว
ตัวนี้มี ตัวนี้
แต่ตัวนี้มาวันที่3นะแอเรียล
แอเรียลวันจันทร์
พอเห็นแอเรียลนึกถึง mermaid ทุกทีเลยจริงๆอ่ะผมอ่ะไม่ได้ต่อแล้วก็ไม่ได้ดูมานานมากนะพอรู้จักพี่ติ๊กปุ๊บผมเริ่มแบบเหมือนกูเริ่มกลับมาแล้ว
มีไฟแล้วเริ่มมีไฟ
มาก็เรียบร้อยพาชมเดินครบรอบกันแล้วนะฮะ
หมดละ
อ่ะมาแล้ว
เอ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ้า
นี่
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วหมดแล้ว
เสร็จแล้ว
นัดกี่โมง
เสร็จแล้ว
วันดีติดธุระด่วน accident
อุบิเหตุ
นิดนึงเลยมาสายนิดนึงครับ
รบกวนฝาก editor นะครับขึ้นคนนี้นะครับ wanted นะฮะ wanted นะ
บอก editor ขึ้นกากบาทหน้า ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้โห
คุย
เอาใหญ่
คุยเสร็จแล้วคุยเสร็จแล้วงั้นยกหน้าที่ปิดให้เม้งแล้วกันนะครับ
อ้าวพี่ติ๊ดจะไปไหน อ้าวเรียกว่าเป็นการมาเดินเล่นเนี่ยต้องบอกว่าขอบคุณพี่ติ๊ดกับพี่เอ็มมากนะที่มาร่วมสนุกด้วยกัน
ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมช่อง Here.Em ครับเป็นรีวิวกันพาอย่างเดียวเลยครับ
ช่องติดกันพานะฮะรีวิวกันพาเช่นเดียวกันครับผม
แล้วอย่าลืมพวกเรา
ของเราอะไรพวกเราเป็นอะไรพวกเราเป็นใคร
Hobby Gang ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้กับพี่ๆเราและพวกเราด้วย
ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่า คุณจะเป็นใคร คุณคือแก๊งเดียวกับเราพลอยครับดูพลอย
วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดี
เจอกัน
เจอกัน
ครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับ